สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะทีมงาน
เชิญครับ
SP นะคะฟาง by SP นะคะ วันนี้ก็มาในชุดมินิมินินะคะ ก็คือมัวแต่เตรียมร้านใหม่นะคะ ก็เลยจัดมาแค่นี้นะคะ วันนี้นะคะ ตู้กลางแหลมนะคะ1x1เป็นตู้แขวนนะคะ ปากแหลมนะคะจะเป็นปาก8x8นะคะ แหลมความ 50 นะคะ ส่วนเสียงกลางนะคะก็จะเป็นดอกอบอ้อมโกโบรินะคะ 600 วัตต์โครงหล่อนะคะ ส่วนตู้เบสจะเป็นเบส 21 นิ้วนะคะ ของทางร้านเราเองเลยทั้งหมดเลยนะคะ เบส 21 นิ้วตัวนี้นะคะ พร้อมดอกโครงหล่อ 1,500 วัตต์ดอก AJ นะคะ ไว้ 5 นิ้วนะคะ ส่วน power ขับกลางแหลมนะคะ ของค่ายน้องฟางเองเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น D 2005นะคะ เป็นคลาส D Switching 2,500 วัตต์ ตัวนี้จะเป็นขากลางแหลมข้างละดอกนะคะ ตัวนี้ ส่วนขับเบสนะคะ ก็จะเป็น D 3,600 วัตต์นะคะ ตัวนี้ก็ขับเบสข้างละดอกเหมือนกันนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่สนใจไฟนะคะ ไฟกระเดื่องนะคะ ตามเสียงเพลงนะคะ ไฟสีแท่งแล้วก็พร้อมตัวคุม
ราคาครับราคาเท่าไหร่ราคาน่ะ
<laughs> พร้อมตัวคุมนะคะ ราคาตอนนี้น้องฟางจัดโปรโมชั่นในราคาที่ 8,500 บาทค่ะสีแท่งพร้อมตัวคุมนะคะ เดี๋ยวเรามา test เสียงกันเลยค่ะ
โอ้เพิ่นถามเพลงนี้โดนเลยนะครับ ในมาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา อาว่าในพบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีไอขอฝากนักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายจากบ้านนามาหาน้องวางประคองความรักให้สดใสยังแต่น้องคนนี้บ่เห็นใจหรือตีว่าอายอยากจน คนบ่มี อายจะหาเงินทองมาขอแต่งดอกเพลงไอ้พร้อมจะไปขอให้น้องคนนี้ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ขอบคุณสาวเจ้าภาพครับ แตงโมคนสวยครับให้รางวัลทีมงานมานะครับร่ำรวยร่ำรวยครับรวยแล้วไก่รวยอีกด้วยครับเด้อ ตามธรรมดานี่ให้รางวัลแล้วต้องฟอดน้ำนี่ครับ
ขอบคุณอย่างสูง มีประชาสัมพันธ์อีกเชิญครับ
ค่ะขอแจมนิดนึงนะคะ ก็คือ power แท่นนี้นะคะ 2,500 วัตต์ตัวนี้นะคะ ก็ จะราคาอยู่ที่แท่นละ 6,900 บาทนะคะ สั่ง 1 แท่นน้องฟาง แถมเสื้อให้อีก 1 ตัวนะคะ เสื้อ SP ของทางร้านเลยนะคะ แล้วก็ power ตัวนี้นะคะ แท่น 3,600 วัตต์นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่แท่นละ 11,900 บาทนะคะ
โอ้ยดีใจเมื่อตัวซื้อแถมหนึ่งแถมเสื้อตัว
สั่งจองวันนี้นะครับ สั่งจอง power amp วันนี้ 1,000 บาทนะครับได้เสื้อไป 1 ตัวนะครับผม นะครับทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น 3,600 หรือว่า D 2,500 นะครับลืมแนะนำไปนะครับ network ที่ใช้ในตู้นะครับเป็น1x1 ของค่ายของเรานะครับอันนี้ก็คงไม่ต้องแนะนำมากนะครับเพราะว่า รู้จักกันทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับสำหรับ network นะครับขอบคุณครับ
สนใจติดต่อหลังไมค์เลยนะครับ ขอบคุณอย่างสูง